Test เครื่องชั่งแขวน Tiger TC-01 ต่อกับอุปกรณ์ wireless TC-01i นะครับ แล้วก็ต่อกับตัวปรินเตอร์ TP-01 นะครับ เป็นปรินเตอร์ dot นะครับ เบื้องต้นในเชื่อมต่อสาย RS อะไรเรียบร้อยนะครับ นี้เรามาดูที่น้ำหนักที่ตัวเครื่องนะครับ ดึงน้ำหนักนะครับ น้ำหนักจะขึ้นที่ตัวเครื่องแล้วก็ wireless ก็จะถูกส่งมา ตามแบบเรียลไทม์นะครับ เราได้น้ำหนักที่ต้องการเรากดปริ้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็จะถูกส่งมาที่ตัว ปรินเตอร์นะครับ ครั้งแรกก็จะมีเป็นวันที่เวลาแล้วก็น้ำหนักครั้งที่1นะครับน้ำหนักเปลี่ยนนะครับ เรากดเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น3กิโลนะครับ มันก็จะถูกส่งมาที่ตัวเครื่องนะครับปริ้นเป็นครั้งที่2นะครับแล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นน้ำหนักครั้งที่3นะครับ ทีนี้เรามารวมน้ำหนักที่ตัวปรินเตอร์นะครับแล้วกด sum หนึ่งครั้งนี้ น้ำหนัก3ครั้งที่เราปริ้นนะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็ total รวมน้ำหนักนะครับ